สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับ ขวัญชัยอยู่ที่ Isuzu Kingyont สาขาพิมายนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงเกี่ยวกับเรื่องของเครดิตกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ มีใครเคยผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้เห็น น่าจะเคยได้ผ่านตาบ้างแหละเนาะกลุ่มที่เป็นการยิงโฆษณาแบบดาวน์น้อยผ่อนสบายอย่างเงี้ยซื้อรถบรรทุกดาวน์หลักหมื่นอย่างเงี้ยแต่มีตัวหนังสือเล็กๆเขียนไว้ด้านล่างว่าขึ้นอยู่กับเครดิตของเรานะครับขึ้นอยู่กับการประเมินของทางไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะมาเล่าให้ฟังนะว่าเรื่องของเครดิตเนี่ยคืออะไรนะครับเล่าให้ฟังกันแบบเข้าใจกันง่ายๆเลยเหมือนกับน้องเล่าให้พี่ฟังพี่เล่าให้น้องฟังเลยนะครับว่าเครดิตคืออะไรนะครับแล้วมันจะมีผลอะไรกับการซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงของเรานะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังหาข้อมูลในการซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงสักคันหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูว่าเครดิตคืออะไรนะครับเราต้องเข้าใจก่อนเนาะว่า ไม่ว่าเราจะซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงหรือแม้แต่มือสองรถกระบะรถเก๋งอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาจะมีการตรวจสอบจากทางไฟแนนซ์นะครับย้ำว่าจะมีการตรวจสอบจากทางไฟแนนซ์นะครับซึ่ง การตรวจสอบของเขาเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามหัวข้อหลักๆนะครับย้ำว่าหลักๆนะอาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่หน้างานกันละกันนะครับแต่สามหัวข้อเนี่ยจะมีการตรวจสอบอยู่เสมอทุกๆเจ้าทุกรายนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของอาชีพนะครับอาชีพของเรามีความมั่นคงขนาดไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นเราเป็นเกษตรกรเรามีหลักฐานอะไรที่จะบ่งบอกว่าเราคือเกษตรกรนั่นแหละครับคือความชัดเจนของอาชีพของเรานะครับสองคือเรื่องของรายได้จากอาชีพหลักของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นในแต่ละเดือนเรามีรายได้เท่าไรรายรับรายจ่ายเท่าไหร่นะครับมันก็จะเป็นการเหมือนกับเอาง่ายๆเลยเป็นเงินเข้าเงินออกบัญชีนั่นแหละนะครับซึ่งเราก็จะต้องมี statement ให้กับทางไฟแนนซ์นะครับ ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะเป็นในเรื่องของเครดิตนะครับเครดิตคืออะไรนะครับเครดิตก็คือเป็นประวัติการชำระหนี้ของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าเราจะมีผ่อนบ้านมีผ่อนรถมีผ่อนบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาจะมีหน่วยงานอยู่หน่วยงานหนึ่งนะที่วันๆไม่ทำอะไรเลย มีหน้าที่เก็บสถิติว่าเรามีการส่ง ชำระหนี้ตรงตามกำหนดหรือเปล่านะครับยกตัวอย่างเช่น เราซื้อมอไซค์ใช่ไหมครับซื้อมอไซค์อย่างเงี้ยหรือว่าซื้อกระบะต้องมีการชำระทุกวันที่สามสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเขาก็จะดูว่าเรามีการชำระเข้าไปในระบบเนี่ยตรงตามดิวหรือเปล่านะครับอันเนี้ยคือเป็นการเก็บประวัตินะครับแต่ถ้าถามว่ากรณีที่เรามีหนี้นอกระบบนะครับหนี้นอกระบบคืออะไรก็เอาง่ายๆแล้วก็กู้บังหรือว่ากู้อะไรนี่แหละครับตามหมู่บ้านเราตอนนี้เดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเป็นแบบนั้นน่ะมันจะไม่ขึ้นในเจ้าตัวเครดิตนะครับเพราะว่ามันไม่เข้าไปเกี่ยวข้องในตัวเครดิตเครดิตบูโรนั่นเองนะครับซึ่งประวัติตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับซึ่งบางคนเนี่ยพลาดกันแบบง่ายๆเลยนะมีล่าช้ามีล่าช้าบางครั้งเนี่ยเงินหลักร้อยก็มีนะครับเงินหลักร้อยเงินหลักพันก็มีมีประวัติค้างชำระตรงนี้ก็มีบางครั้งมีการแบบเอ่อล่าช้าแบบทบสามงวดอะไรเงี้ยจากแค่ยอดไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันทำให้ประวัติเครดิตของเราเสียเลยนะอันนี้ขวัญชัยพูดเลยนะว่ามันทำให้เครดิตของเราเสียนะครับเพราะว่าการประเมินของทางไฟแนนซ์เนี่ยครับเขาจะดึงข้อมูลย้อนหลังไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสามปีห้าปีสิบปีเนี่ยอันนี้แล้วแต่ไฟแนนซ์นะแล้วแต่จำนวนวงเงินที่เรากู้ด้วยนะครับเขาจะย้อนกลับไปดูว่าประวัติการชำระของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แต่ขวัญชัยเคยเจอนะกลุ่มที่ลูกค้าบางทีแบบโอ้ติดแบบน้อยมากเงินหลักพันด้วยซ้ำนะครับเงินหลักพันด้วยซ้ำแล้วก็มีการพูดคุยกับทางขวัญชัยนี่แหละว่าเอ้ย ทำไมติดเงินน้อยๆแบบเนี้ยทำไมมันถึงมีผลกับเครดิตของเราขนาดนั้นนะครับขวัญชัยอ๋อให้มองแบบนี้ก็แล้วกันนะครับให้มองอีกมุมหนึ่งนะ ให้มองว่าถ้าในกรณีที่เราเป็นคนที่เป็นคนปล่อยเงินกู้ก็แล้วกันนะครับจริงๆแล้วมันมันไม่เฉพาะเรื่องของไฟแนนซ์นะทุกวันนี้เนี่ย เงินเงินเงินด่วนบางเงินสดบางอะไรเงี้ยเขาเช็คเครดิตนะถ้าใครเคยไปเอาอ่ะจะรู้นะครับว่าเฮ้ยทุกวันนี้เขามีเช็คเครดิตเหมือนกันนะครับ เอาง่ายๆเลยถ้ามีคนหนึ่งคนเดินเข้ามาแล้วก็ขอกู้เงินเรา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นคนแบบไหน เขาจะจ่ายเราตรงหรือเปล่านะครับสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาก็ต้องดูเขาก็ต้องเช็คเครดิตบูโรนี่แหละนะครับเช็คดูว่าเอาประวัติย้อนกลับไปเนี่ยครับสามปีห้าปีสิบปีเนี่ย ประวัติการชำระเงินเนี่ยตรงหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะ ประเมินเบื้องต้นว่าอ๋อบุคคลคนนี้เนี่ยมีความรับผิดชอบในการชำระหนี้ที่จะเกิดขึ้นจากการซื้อรถครั้งนี้นะครับอันนี้เป็นมุมมองของ Finance แบบง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยบางคนแบบว่าติดหลักพันติดหลักหมื่นอย่างเงี้ย ทำไมมันถึงออกรถยากเย็นจังเลยทั้งที่เราก็ใช้เงินดาวค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มันเหมือนกับว่าถ้าถามว่ามันมีทางออกมันมีทางออกแน่นอนนะครับมันอยู่ที่ว่าจะคุยกันและจบกันที่แบบโอเคนะครับถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากได้รถบรรทุกใหม่สักคันหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าจะไปคุยกับใครนะครับก็โทรหาขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ